ค่ะสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้เจ๊ตังจะพา เอฟ ซี ไปติดตามตัวเลขแนวทางตำลาวของแม่น้อยนะคะ งวดที่ผ่านมาเจ๊ตังไปหาแม่อยู่สองรอบนะคะ แต่ไม่เจอ เดี๋ยววันนี้จะไปติดตามตัวเลขของแม่นะคะ ว่าตัวเลขของแม่จะเข้าหรือเปล่า เพราะงวดก่อนหน้านี้คือเข้านะคะ แล้วงวดที่ผ่านมาเข้าหรือไม่เข้า เดี๋ยวไปติดตามกับแม่นะคะ และงวดนี้แม่ให้ตัวไหน เดี๋ยวไปติดตามรับชมด้วยกันเลยค่ะ ไปพี่น้อง ไปน้ำกันนะคะ เอฟ ซี
นี่
ค่ะ
ลาวเอาลาวก่อนเนาะ
ครับถ้าแม่ก่อนเอาลาวกาสรุปรัฐบาลไทยเพิ่นก่อนก็ได้แม่
จ้ะ เออ เออ
อ่ะตัวเลขของแม่
เอาเบาอัน
ชุดนี้บ่ครับ
รัฐบาลฝาก เอฟ ซี สักก่อนก็ได้
เป็นชุดนี้บ่
เดี๋ยวเปิดเบิ่งหมู่เพิ่นก่อนเนาะสิบหก
ให้คุณแม่สำรวจก่อนนะครับ เพราะว่ามันนี่ก็เป็นวันที่สิบห้านะครับก็ถือว่าเป็นสรุปโค้งสุดท้ายนะครับ
เออโอ้ แม่นแม่นอยู่แม่นอยู่แม่นอยู่
ค่ะ
สรุปให้เพิ่นบอก
ครับ
สรุปให้เพิ่นเลยจ้ะแม่
เอาสั่นนะ
อันนี้ก็เป็นรัฐบาลไทยของคุณแม่น้อยนะครับ
จ้ะ
เพราะว่าตัวเลขของคุณแม่น้อยนะครับงวดที่ผ่านมาก็โชคดีนะครับอ่ะสำหรับงวดวันที่ สิบหก พฤษภาคมนะครับไปแคปหน้าจอนะครับ เพราะว่าแม่น้อยเพิ่นตัวเน้นก็ให้แค่
แคปหน้าจอเด้อพี่น้อง
สี่ชุดนะครับ หนึ่ง เจ็ด เก้า ห้า สอง แปด สี่ ศูนย์ นะครับสำหรับแนวทาง สอง ตัวนะครับ ชุดเน้นของคุณแม่น้อยนะครับ ตัวกันห้ามตัดทิ้งนะครับ สาม เก้า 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 และ ศูนย์ หนึ่ง นะครับสำหรับแนวทาง สาม ตัว สี่ เก้า เก้า และ แปด สาม สาม นะครับ อันนี้เป็นรัฐบาลไทยด้วยครับเดือน สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับอ่ะเดี๋ยวมาต่อกันนะครับสำหรับตำลาวพรุ่งนี้เนาะแม่เนาะ
จ้า
เพราะว่าไทยกับลาวออกของกันเด้อมืออื่น <laughs> ในวันศุกร์นะครับ
<laughs> เสียดายเป็นตัวอยากหัวเราะเสียดายว่ะ
ครับ
เสียดายบัดติ
นี่เด้ นี่เด้มื้อนั้นเนาะวงอยู่เด้ล่ะ
มาบ้าน เล่าเล่าออกแม่นบ่แม่
ลาว
โอ้ห้าแปด
ให้ห้าแปดมาออกเป็นห้ามีแต่ตกกลับ
เนาะ
ครับ
เนี่ยแต่ว่าวงไว้อยู่เด้
เจ๊ตังกะมาอยู่บ่เจอแม่นะคะ มาอยู่สองรอบพุ่นละมามือ
เออ <laughs>
เห็นปิดประตูแม่กะเค
เออ
มาดามก็ปิดประตู
นี่เด้มื้อนั้นก็ได้ก็วงไว้ให้สองสามมาออกสามสอง
ค่ะ ค่ะ
ครับสองมือ
แมน
เฮ็ดอิหยัง
เลยเนาะแม่เนาะ
แต่ว่าออกแต่ตกกลับ
กะกะบ่เป็นหยังดอกพูดถึงตกกลับกะ
ก็วงให้เพิ่นอยู่ดอกหว่า
ดี ดีก็มันบ่ออกได้ล่ะเนาะเฮาก็ต้องฉลาดซื้อเอาพี่น้อง
เนาะ แต่ว่า เออหนึ่งสองสามสี่ห้าคู่เนาะเพิ่นกลับสี่ห้าคู่นี่ก็ได้อยู่
ค่ะ เอาเบอร์เอาเบอร์โทรแม่น้อยลงให้นำแหน่เธอ
แต่ว่า
เอฟ ซี เพิ่นโทรมาถามเธอเฮาบ่ได้มาก็ให้เขาอันนี้เล่าเลย เขียนเบอร์โทรซะก่อน เอาเบอร์โทรให้ เอฟ ซี นำแม่ เพราะว่า
ลาวพอดีแม่เขียนไว้เนาะซั่นน่ะมื้อเช้า
แม่เขียนไว้แล้วบ่
เช็ดไปแล้วมันบอกครับ
เออ
แม่ต้องเฮ็ดไว้เลยเด้อคันเลขออกเธอมามันบ่ตรงกันนะแม่จ้ะ
เขียนน่ะ แม่นอยู่
เพราะว่าบางเทื่อหนูมาแล้วบ่เจอแม่เนาะ
<laughs> เออนี่เด้เขียนแล้วแม่เขียนแล้ว
ครับ
เอาบ่
เอาครับแม่
เอาลาวเนาะนี่เด้
อ่ะ บอก เอฟ ซี ฟังไหมแม่เด่นตัวใดแน่
เอาเด้อ เด้อ
เดี๋ยวผมจะลองอีกทีหนึ่ง
เก้าหกแปดศูนย์หกเจ็ดศูนย์เจ็ดสองเก้าเก้าหนึ่งสิบแปด
ครับ
เล่นเก้ากับหก
เด่นเก้า
สาม สามตัวศูนย์เก้าหก แปดเจ็ดสี่
เด่นเก้ากับหกนะแม่เนาะ
จ้า
เลขเด่นนะครับ
อืมอันนี้เลขอะไรอยู่บอกเบิ่ง
เก้า
เอาอันนี้ซ่อนมันสิค่ะเวลาถ่ายคลิปมันก็บ่เห็นแล้วเจ๊ตังท่านได้ถ่ายคลิปอยู่ หาแนวสอนกลมันนะแม่ อ่ะเดี๋ยวรอสักครู่เด้อพี่น้องนะคะ
เขียน
เป็นตัวเลขแนวทาง ของแม่น้อย
แม่น้อย พาไปตำลาวอีกนะครับในวันศุกร์นะครับ
สองงวดติดกันอยู่แต่ว่าออกแต่ตัวกลับ
จักงวดแล้วก็แม่ อืมสองงวดติดเนาะ
เรียนงวดสองงวดแต่ว่าก็วงไว้อยู่
ค่ะ
เข้าตัววงให้อยู่
อ่าเดี๋ยวมื้อนี้เอาเบอร์โทรแม่ให้
วงสองสามมาออกสามสอง
เอฟ ซี นำถ้าเทื่อเฮามาบ่นี่ก็ให้เพิ่นโทรถามเอา เพราะว่าเฮามาบางเทื่อก็บ่เจอแม่นะคะ
อืม
เอฟ ซี แม่เพิ่นก็
อัน
ในวันศุกร์ที่สิบหก
มีธุระ
เลขก็ส่งเขากลุ่มให้เพิ่นอยู่ดอก
บางเทื่อฮะ จ้ะบางเทื่อเวลาเฮาไปเฮาผัดไหลไหลไหลไปจั่งซี้นะ
เออ เออ
บัดวนกลับมาผัดค่ำแล้วบางเทื่อ
แม่นอยู่
เฮาก็บ่อยากรบกวนยามค่ำมืดเนาะพี่น้องเนาะ
เออเมื่อเจ้ามาหาไปส่งสกัด
ค่ะ งวดสองสองงวดติดเนาะลาวเนาะแม่เนาะ
นึก
จ้า
นึกว่าแม่ไปทำบุญก็มาดามนึกว่ามาดามมันจะไปทำบุญนะครับไปแก้บน
เออ มาดามเพิ่นไปที่แรกก็ไปผู้น้อยบัดที่ก็ไปพูนทั้งร้อยเอ็ด
อื
ครับ
ม
ไปก็หมดไอ้ลั่งละไปเฮ็ดเอียงก่อนลงท่านนำ
กันไหนพระแม่นแบบวิตา
บ่
ไปเฮ็ดลงท่านนำไปอยู่
เจลังก็ไปติ อืม
ชุดนี้ว่าแม่
เออ
วันที่สิบหก
เจลังเพิ่นปล่อยเลขอยู่บ่คุมื้อนี้
เราบ่ปล่อยดอกติ
บ่ได้เฮ็ดเนาะ เราบ่ได้เฮ็ดเลข
หนึ่งเจ็ดชุดนะแม่เนาะ
ผู้เทื่อเราเฮ็ดอยู่หวะ
เออ
วงกลมให้ห้าชุดนะครับจะมีเก้าหก
จ้า
หกเจ็ด สองเก้า แปดศูนย์ หนึ่งแปดนะครับตัวกันมีสองชุดนะครับศูนย์เจ็ดกับเก้าหนึ่งนะครับ สำหรับแนวทางสามตัวไม่น้อยให้สองชุดนะครับศูนย์เก้าหกและแปด เจ็ดสี่นะครับ
อ่าเดี๋ยวรอสักครู่เด้อพี่น้องนะคะก็เดี๋ยวให้แอดมินเพิ่นเขียนตัวเลขเพิ่มเติมให้อีกสักก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยโชว์อีกครั้งหนึ่งเนาะ
หนึ่งต้องเจ็ดชุด
เออก็ก็วงให้เพิ่นอยู่ดอกซุมออกตัวกลับก็ได้
ค่ะ เบอร์โทรแม่อยู่ไสจำได้อยู่บ่เขียนไว้อยู่ไสละเบอร์โทรเอามาแม่
ส่วน ส่วนมากเพิ่นอยากซื้อแต่ตัววงเด้ เอฟ ซี
อืม
กลับพร้อมพู้นแหล้ว
แม่เอาเบอร์โทรมาให้บุญธรรมเขียนให้แหน่
อยู่ไสน้อบัดนี้อยู่หัวใดบุ
คือบ่เขียนใส่สมุดไว้ บ่
แม่ได้เขียนใส่หัวนี่ไว้บ่น้อ
บ่เพราะว่าเทื่ออันนี้ก็มันจังสิได้โทรตามถามถึกนะพี่น้อง
เบิ่งกันเด้อ มีบ่น้อ เออ
ตัวเลขของคุณแม่น้อยเข้าทั้งสองงวดนะครับแต่เข้าตัวกลับเนาะแม่เนาะ
จ้า
ครับเข้าตัวกลับนะครับ อ่ะสำหรับคนทุนน้อยนะครับวงกลมสีแดงนะครับจะมีเก้าหก หกเจ็ด สองเก้า แปดศูนย์และหนึ่งแปดนะครับ
แต่ว่าก็ ก็เข้าตัววงอยู่ดอก
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
แต่ตัวกลับนะแม่เนาะ
จ้ะ
อ่ะตัวกันห้ามตัดทิ้งนะครับ จะมี ศูนย์เจ็ด และ เก้าหนึ่ง นะครับสำหรับแนวทาง สาม ตัวนะครับ แม่น้อยให้มานะครับ ศูนย์เก้าหก แปดเจ็ดสี่ นะครับ อันนี้ตำลาวด้วยครับเราจะสับสนนะครับตำลาวพรุ่งนี้นะครับ ในวันศุกร์ที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ
เขียนเบอร์โทรให้นะ เดี๋ยวให้เราถือ
อ่ะเดี๋ยวจะเอาเบอร์โทรของแม่น้อยให้นะครับ เบอร์ยังบอกมาเลยเจ๊
เขียนเบอร์ซะก่อน เขียนชื่อแม่น้อยพอทั้งเทิงศูนย์แปดเก้า
บอก
ศูนย์แปดเก้า
เขียนไว้เนาะโอ้ลืม
แปดสี่สอง แปดห้าสองสอง
อืม
เพื่อเจตังบ่ได้มา เอฟ ซี กะโทรถามคุณแม่เลยเด้อค่ะพี่น้อง เพราะว่าแม่บอกว่าตัวเลขของแม่ก็คือเขามาสองงวดติดแล้วนะคะตำลาวเฮาก็ย้าน
เออ
เอฟ ซี พลาดเนาะ
จ้ะ
เอฟ ซี ก็ถามอยู่ว่าเบอร์อีหยังจั่งซี้นะ
แต่ว่าก็ เฮ็ดวงไว้อยู่ดอกเข้าตัววงส่วนอยู่
ค่ะ อ่ะ เอาทั้งไทยแล้วก็ทั้งลาวเด้อพี่น้องนะคะ
สองสามก็วง ห้าแปดก็วง
อ่ะแม่โชว์ให้หนูอีกรอบนึงอันนี้ อ่ะโชว์ก่อน เดี๋ยวค่อยเอาเบอร์โทรโชว์อีกทีหนึ่ง อ่ะพี่น้องแคปหน้าจออีกครั้งนะคะสำหรับตัวเลขแนวทางนะคะตำลาวของแม่น้อยนะคะ วันนี้เนาะ ใครเข้ามาก็แคปหน้าจอได้เลยเด้อพี่น้องนะคะ เดี๋ยวแป๊บนึง เอาอันนี้ให้เบิ่งก่อนนะคะ เดี๋ยวพี่น้องจังเบิ่ง เดี๋ยวค่อยดูอีกครั้งหนึ่งเนาะ อ่า ก็ก่อนจะจบคลิปนะคะ เอฟ ซี เจ๊ตังขอย้ำตัวเลขนะคะ เป็นแนวทางของรัฐบาลนะคะ ของแม่น้อยนะคะ เอฟ ซี ค่ะ ใครเข้ามาก็อย่าลืมนะคะ ช่วยเป็นกำลังใจให้เจ๊ตังกับแม่น้อยด้วยนะคะ วันนี้ได้ทั้งตำไทยตำลาวมาฝาก เอฟ ซี นะคะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีโชคลาภนะคะ ในงวดวันที่ สิบหก นะคะ เมเมสิบหก พฤษภาคมนะคะ พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ สวัสดีค่ะ ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ